ไมล์จักรยานราคา สองพัน กว่าบาท ดีไหม มาคุยกัน ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทไทยประกันสุขภาพจำกัดมหาชนนะครับ บริษัทประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองมากว่า สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ มีประกันหลากหลายรูปแบบให้เลือกประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพประกันมะเร็งต่างๆนะครับ ก็สามารถที่เข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนเขาก็ได้นะครับ หมายเลข ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ใจถึงใจไทยประกันสุขภาพก็ต้องขอบคุณทางไทยประกันสุขภาพมากเลยนะครับ ที่สนับสนุนรายการ เอาละมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีในเรื่องของ ไมค์นะครับหลากหลายแบรนด์ที่เข้ามาในบ้านเรานะครับ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นหนึ่งแบรนด์นะครับ Chanren นะครับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นไมค์ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ตอนนี้เขาก็ออกตัวที่เรียกว่า max สามสิบ นะครับ จุดเด่นหลักๆของตัวนี้เลยนะครับ ใหญ่สะใจเลยนะครับผมก็มันมองง่ายนะ เพราะว่าจอค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับผม แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึงก็คือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดเลย ตัวนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับทำอะไรได้บ้างเรามาดูกัน สำหรับเจ้า Chanren ตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับ ไมค์หลายๆแบรนด์นะครับ แต่ว่าเป็นไมค์ที่เรียกว่าราคานี้ครับ สองพันหนึ่งร้อย แต่ว่าเป็นไมค์ จี พี เอส นะครับ เราสามารถที่จะข้อดีของไมค์ระบบ จี พี เอส นะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือมันสามารถที่จะจับการเคลื่อนไหวของเราได้นะครับ เรื่องของ speed ต่างๆเนี่ยเราใช้ จี พี เอส จับได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เวลาที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลของเราเนี่ยครับขึ้น Strava ต่างๆนะครับ ซึ่งขึ้นโซเชียลมีเดียของเราได้นะครับผม แล้วนอกจากนั้นนะครับในการเชื่อมต่อนะครับเขาก็ยังมีระบบเชื่อมต่อที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานอีกด้วย มีทั้งระบบ Bluetooth มีทั้ง เอ เอน นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power meter นะครับ เรื่อง cadence นะครับ cadence sensor speed sensor นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ heart rate นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างง่ายนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขามีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ สาม นิ้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ง่าย มองได้ง่ายนะครับ ซึ่งฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ ซึ่งฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างของเขานะครับก็คือตัวนี้นะครับ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับสามารถอยู่ได้นานถึง ห้าสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าไม่ต้องแบบมานั่งชาร์จทุกๆ ครั้งที่ปั่นนะครับ นานๆชาร์จทีก็ได้เลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็อันนี้นะครับผมก็เคยเอาไปลองใช้แล้วนะครับ Chanren หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าการใช้งานของ Chanren นะครับค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับรุ่น Max สามสิบ นะครับเข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็ระบบฟังก์ชันนะครับการเปลี่ยนเมนูต่างๆนะครับก็ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีแอปของเขาก็คือเป็น Chanren App นะครับผม เข้าไปที่ Shanren Sport เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปเซตหน้าจอของเราตรงนั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งมองจอแล้วก็สไลด์ไปสไลด์มานะครับ เราดูเราทำจากมือถือของเราทำจากแอปนะครับ แล้วก็ sync เข้าไปนะครับ มันก็จะยิ่งง่ายเข้าใหญ่นะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มีทั้ง Bluetooth มีทั้ง จี พี เอส นะครับ แล้วก็ จี พี เอส ก็มีให้เลือกอามันจะปรับอัตโนมัติได้เลยนะครับ ก็มีทั้ง จี พี เอส นะครับ มีทั้ง จี พี เอส GLONASS ดี บี เอส คิว ซี เอส เอส นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันสามารถที่จะปรับหาตำแหน่งแล้วก็คลื่นของเราได้นะครับ ก็เป็นระบบมาตรฐานที่ไมล์จักรยานต่างๆ ใช้กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี แล้วนะครับผม อืมนี่แหละครับ ปัจจุบันนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างควรจะแล้วนะ ควรจะกลายเป็น ยู เอส บี ซี นะครับนั่นไม่ต้องพกสายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะแล้วตัวนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของการกันน้ำนะครับเป็นมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับกันน้ำได้พอสมควรเลยดีครับฝนตกฝนตกต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์หลักๆนะครับที่อย่างที่บอกนะครับว่า สองพันหนึ่งร้อย บาทแล้วก็ได้ฟังก์ชันขนาดนี้นี่ผมว่าโอเค คุ้มค่ามากเลยนะครับผมนะครับน้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ แปดสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับไมค์ที่เป็นราคาประหยัดนอกจากตัวไมค์แล้วนะครับเขาก็ยังมีเรียกได้ว่าเป็นระบบของเขาครบวงจรเลยนะครับ มีทั้งไมค์มีทั้งตัวเซนเซอร์นะครับ heart rate sensor ต่างๆ มีทั้งตัว cadence sensor speed sensor นะครับ ก็ครบเลยนะครับ รวมถึงไฟนะครับเขาก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ไหนๆพูดถึงตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ Beat สิบห้า นะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับออกเป็นเวอร์ชั่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีของเจ้า Beat สิบห้า นะครับ หรือว่าเจ้าตัว heart rate sensor ที่เป็นระบบเลเซอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะต่างกับ heart rate sensor ที่เป็นคาดอกนะครับเป็นคาดอกเนี่ยมันก็ใช้เรียกว่ามันก็จับชีพจรของเรานะครับ เวลาเรามีเรื่องของการไฟฟ้าสถิตต่างๆ มันก็จะจับเซ็นเซอร์ของเรานะครับได้ แต่ว่าตัวนี้นะครับใช้เป็นเลเซอร์นะครับ ซึ่งเลเซอร์ข้างหลังเนี่ยมันก็จะจับชีพจรของเรานะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบดีกว่านะครับ ผมก็ยังใช้ทั้ง สอง อย่างสลับกันไปนะครับ อย่างเวลาใช้ indoor trainer นะครับ หรือว่าปั่นข้างในนะครับเนี่ยผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ แบบสายรัดที่เป็น heart rate แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ของ Shanren นะครับ อันนี้รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ เป็น generation ใหม่ก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับรูปทรงเนี่ยแทบจะมองไม่ออกเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าจะมีการกันน้ำที่ดีขึ้นนะครับผม และตัวนี้ก็เป็นหนึ่งสินค้าที่ขายดีมากเลยนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็ตามนะครับ ติดต่อทาง Shop Bicycle Diary ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ ไว้ให้นะครับ เข้าไป ไลน์ แอดของเราได้เลยนะครับอ่ะขายของนิดหน่อยแล้วกันนะครับอ้อลืมบอกเลยตัวนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็ไมค์นะครับรับประกัน สิบห้า เดือนนะครับก็คือ หนึ่ง ปีกว่าๆเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับเคลมได้เลยนะครับเปลี่ยนกล่องใหม่ให้นะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ถึง หกสิบ ชั่วโมงนะครับในเวอร์ชันใหม่นะครับอึดถึกทนดีมากเลยนะ ก็เช่นกันนะครับรองรับระบบ แอน แล้วก็ Bluetooth นะครับ สามารถที่จะมีหน่วยความจำอยู่ในตัวได้นะครับบางคนบางคนนะครับไม่ได้พกพาแบบว่าโทรศัพท์หรือว่า ตัวไมค์ไปด้วยนะครับเอาไปใส่วิ่งนะครับอย่างผมใส่วิ่งเนี่ยก็เอาไปใส่นะครับแล้วก็ค่อยมาโหลดทีหลังเอามาดูทีหลังก็ได้นะครับผมมี memory ในตัวด้วย นี่แหละครับสินค้าจาก Shanren นะครับทั้งไมค์นะครับ Max สามสิบ ตัวใหม่นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ Heart Rate Monitor Beat สิบห้า นะครับอันนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับคุ้มแบบ คุ้มมากอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่าก็สายเสยต่างๆเขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าทุกตัวรับประกันนะครับเชื่อถือได้เลยนะครับเนี่ยแหละครับปัจจุบันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของจักรยานนะครับก็ราคาดีขึ้นแล้วก็คุณภาพดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมติดต่อมาที่ ไลน์ at shop bicycle diary ได้เลยนะครับเอาล่ะก็เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็แวะเวียนมาหานะครับมาป้ายยากันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็แล้วก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้มีทริปต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายเลยเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเรายังไงมาเจอนะครับไปเที่ยวด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ YouTube ก็ได้เห็นว่าโอ้รายการนี้แบบสุดยอดเลยอ่ะเออก็เลยได้ดันให้คนเห็นเยอะๆนะครับเอาล่ะวันนี้ไปก่อนเจอกันครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ Bicycle Diary ของเรานะครับ มีช็อปออนไลน์แล้ว สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนเราได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็ที่ Facebook นะครับ Shop Bicycle Diary เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ เข้ามาดูสินค้าผลิตภัณฑ์ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นยางจักรยานนะครับ เสื้อผ้า Castelli นะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆ เรามีหมดเลย ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม Shop Bicycle Diary